ตามสัญญามาแล้วที่จะรีวิวตะไบทั้ง 6 ชนิดของ GellyFit ค่ะ ทนฟังเสียงแหบๆหน่อยนะคะ คือเสียงไม่ได้แหบเพราะไม่สบายนะ แต่เพราะวัยรุ่น 90 เจอเพลงถูกใจก็เลย <laughs> ร้องเพลงเสียงดังไปหน่อย นี่นะคะ GellyFit จะมีตะไบอยู่ทั้งหมด 6 ชนิด แต่มันก็จะมีความคล้ายกันอย่างเช่นตัวนี้ Zebra File Zebra File นะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ เขาจะเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเขาจะต่างกันตรงนี้ กริด 180/180 150/150 แล้วก็ 100/100 ความแตกต่างของเขานะคะ อยู่ตรงที่ความหยาบค่ะ ความหยาบก็คือถ้า 100/100 นะ ที่เป็นความหยาบที่สูงที่สุดนะ ก็คือจะสำหรับเล็บปลอม ด้านข้างจะเป็นสีฟ้าแบบนี้ จะสำหรับเล็บปลอม หรือว่าเล็บต่อเล็บอะคริลิกแบบนี้ใช้ตัว 100 เพราะว่าเขาหยาบที่สุด รองลงมาก็จะเป็น 150/150 นะคะ ตัวนี้ก็จะมีความแบบ อันนี้เป็นสีชมพูด้านข้างนะคะ เขาจะมีความ soft ลงมานิดนึง ก็คือจะเหมาะกับเล็บเจล เพราะว่าเล็บเจลเนี่ยก็ยังคงเป็นเล็บธรรมชาติอยู่ ต่อมาเป็น 180/180 นะคะ หน้าตาเขาเหมือนกันเลยอยู่ที่ตรงที่เขาเขียน ก็จะเหมาะกับเล็บที่ค่อนข้างเป็นเล็บธรรมชาติ ตะไบทรงเล็บธรรมชาติอย่างเงี้ยเหมาะมาก เพราะว่าเขาจะมีความนุ่มกว่า ทั้งสองด้านนะคะ ความหยาบเท่ากัน บางคนคงจะเคยเห็นที่ความหยาบไม่เท่ากันสองข้าง อย่างเช่น 100/180 เนี่ย คือความหยาบเขาไม่เท่ากัน บางทีเนี่ยเราน่ะใช้ด้าน 100 หมดไปแล้ว 180 ยังไม่ค่อยได้ใช้เลยอะแต่ตะไบมันก็ดูเก่าแล้วอะเขาก็ไม่อยากใช้แล้วใช่ไหมคะ ทีนี้ GellyFit นะคะออกแบบมาให้สองข้างเนี่ยกริดเท่ากัน ทำให้เวลาใช้งานเนี่ยมันก็จะหมดไปพร้อมๆกัน ก็คือหมดเป็นอันๆไป ก็คุ้มค่าค่ะ ใช้ได้ทั้งสองฝั่งพร้อมกัน ต่อมานะคะก็จะเป็น sanding buffer ตัวนี้เราเรียกว่าเป็น sanding buffer นะคะ จะเป็นเหมือนตะไบโฟมแบบนี้ ตัวนี้สองด้านจะมีความหยาบที่ไม่เท่ากัน ก็คือ 100/180 เพราะว่าเวลาเราตะไบเก็บงานเนี่ย เราจะใช้ด้านที่หยาบกว่าก่อน ซึ่งก็คือด้านสีชมพู ด้าน 100 ก่อน พอเราตะไบหน้าเล็บที่เป็นเก็บความเรียบร้อยเสร็จปุ๊บเนี่ย เราจะใช้ด้านที่ละเอียดกว่า คือด้านสีเทา เก็บความเรียบร้อย ข้อดีของตะไบโฟมเนี่ยในการเก็บงานเนี่ย มันจะทำให้ไม่บาดเจ็บตรงด้านข้างรอบเล็บนะคะ ต่อมาเป็น wooden file wooden file เนี่ยจะมีความเป็นเหมือนไม้ไอติมแบบนี้ แบบนี้บางๆ เขาจะเป็นความละเอียดความกริบที่ 180/180 ตัวเนี้ยเหมาะกับการตะไบทรงเล็บมาก ตะไบทรงเล็บธรรมชาติของเรานี่แหละ จะเหลี่ยมจะมนจะทรงกลมอะไรก็ตามเล็บธรรมชาติเราอันเนี้ยเหมาะมาก ตัวนี้จะชอบพกไปต่างประเทศเวลาเกิดแบบอุบัติเหตุเล็บชงเล็บฉีกตัวเนี้ยเลิศ แล้วเขาก็จะแบบบางเบาเป็นไม้ไอติมแบบนี้ ส่วนตัวนี้อาจจะไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าชีดีมาก คือจากคำบอกเล่าของช่างเล็บนะคะ คือน้องเป็น Shiny Buffer เคยได้ยินหรือเปล่าเอ่ย Shiny Buffer ของ GellyFit คือแบบเงาลืม คือเขาจะเป็นตะไบที่ละเอียดมากเลยนะคะ ด้านเนี้ยด้านสีชมพูเนี่ย ละเอียดแบบ ถ้าจำไม่ผิดจะเป็น 500/3 3,000 ก็คือความละเอียดสูงมาก เวลาเราทำเล็บนะคะ แล้วเราไม่ทาสีเจลอะหรือเป็นผู้ชายอะค่ะ เราจะใช้ตัวนี้จบงาน ใช้ด้านสีชมพูนะคะ ด้านละเอียด ด้านหยาบกว่านี่แหละแต่มันละเอียดมาก บัฟเล็บ แล้วก็จบด้วยด้านเงา ด้านเงามันจะแบบเอียดเอียดเลยเห็นปะแบบเนี้ย บัฟหน้าเล็บเงามาก เงาลืม เงาดีมาก บอกเลย อันเนี้ยไม่ได้รู้เองแต่ว่าช่างบอกมา ช่างทุกร้านที่ได้ไปนะ ชอบหมดเลย แล้วก็ตามกลับมาซื้อด้วย ตอนแรกเราไม่ค่อยมีของนะอันนี้แต่ตอนนี้เรามีเยอะอะละค่ะตะไบทั้ง 6 ชนิดนี้รู้จักกันแล้ว ตอนนี้มีโปรอยู่นะจ๊ะ 4 วันอันตราย mega sale นะคะ 26-29 พฤศจิกายน เจอกัน